สำหรับคนไข้บางท่านที่ไปรับการปลูกผมมาก่อนนะคะ แล้วก็มีปัญหาว่าผมที่ขึ้นเนี่ยมันดูไม่เป็นธรรมชาติ หลาย ๆ ท่านก็จะมีปัญหาว่าผมมันขึ้นเหมือนชี้โบชี้เบ เนื่องจากว่าผมทิศทางเดิมของเรามันไปทางนึง แต่ผมที่ปลูกเนี่ยดันขึ้นมาอีกทิศทางนึงอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะของผมที่ขึ้นผิดทิศนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาจากเทคนิคในการปลูกนะ วิธีการแก้ไขเนี่ยถ้าสามารถทำได้ก็คือเราก็จะเจาะเส้นผมที่มันขึ้นผิดทิศออก แล้วก็นำไปปลูกใหม่นะคะ ซึ่งก็จริงๆก็จะทำยากกว่าการปลูกครั้งแรกนะคะ แต่ก็สามารถทำได้ วิธีการที่2ก็คือว่าถ้าผมที่มันขึ้นผิดทิศเนี่ยมันมีอยู่แค่ปริมาณเล็กน้อยน้อยมาก แล้วส่วนอื่นๆมันดูบางไปด้วยเนี่ยเราสามารถนำทำการปลูกผมที่ถูกทิศเนี่ยเข้าไปเหมือนกับเป็นการซ่อนใบไม้ก็ซ่อนในป่าแบบนั้นนะคะ คือทำให้มันมีผมที่มันถูกทิศเนี่ย ที่มีปริมาณเยอะมากพอที่จะปกปิดส่วนที่มันผิดทิศ แต่ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนของเส้นผมที่ขึ้นผิดทิศ แล้วก็สไตล์การแต่งผมของคนไข้ด้วยนะคะ ไม่ได้ทำได้ทุกรายนะคะ วิธีการสุดท้ายที่ทำได้ก็คือไม่ปลูกไม่อะไร แต่ว่าใช้วิธีการจัดแต่งทรงผมเข้ามาช่วยนะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้ถ้าผมเนี่ยมันมีความยาวมากพอนะคะ ทีนี้การแก้เนี่ยมันยากกว่านะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราเลือกทำ ในมือของผู้ชำนาญที่ทำให้ผมเนี่ยมันขึ้นได้ถูกทิศทาง มุมถูกต้อง ลักษณะการขึ้นมันก็จะเป็นธรรมชาติ ก็ไม่ต้องมานั่งแก้กันภายหลัง นะคะ ใครที่อยากปลูกผม แวะมาคุยกับหมอแพตตี้ที่ HAIRTRAN Clinic ก่อนนะคะ แล้วเราจะได้ทรงผมที่เราอยากได้แบบเป็นธรรมชาติไปด้วยกันค่ะ